ครับสวัสดีครับอยู่กับชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ ช่างมาวัด ไส้ไก่ให้นะครับวันนี้ นี่ครับวัดระดับครับ เจ้าของนาก็ของพื้นที่ก็มาคุยกับช่างนะครับ ครับกำลังปรึกษากันอยู่นะครับ ปูโนสนาอยู่ นี่นะครับ ตอนนี้ก็จอดรอนะครับรอ เวียเวียงงนางลาย <laughs> ว่าจอมาโรยจีอ๋อ เวียยังแต่เวียสลับเนียนางแบบ นัดมือบิซัลก็ได้เนี่ยมือทางจี้ให้แต่เวียสลับ ยังแต่แบบครับทีมงานวัด
เวติ้งมูลากันนี่
วัด
เซนนะ
หนู
ไว้ตรงนี้พอคล้าย
มาถึงได้ยินเสียงเลยครับพี่น้อง ทีมงานวัด คลองไส้ไก่ครับ ว่าบิซัลนะถ้าเวียเคยระดับเคยโอ้ยมัดโรยไอ้โอนโรยปุ๊บมัดจี้โรยเลยนี่ เฮ้ยมัดมางงอ่ะคลองไส้ไก่นี่เวียตลบ เวียกลับหัวกลับหาง เธอต้องมาเลย <laughs> งงเลย
นัดเองทำมือตุ้ย
อู้มาแล้วครับ จับคนละไม้ก็เสร็จเลยนี่ <laughs> เยอะขนาดนี้
เราแต่มันนึ
ที่ไม่ได้มอบความบ่
น่าบอกความ
กี่โมง
จิ้มเลยลูก
อันนี้เธอ
เอ๊ะ ที่วิดิ้งท่าเจี้ยเนาะ
สามีเลย
เออดิ้งเนาะโม้ยแล้วลูกจ้อง
เองยอมยอมยอมจ้ะยอมลอง
ว่าไอ้กับมันกรอกกรอกกรอกไอ้มันกรอก
<laughs>
ไปนี่จะมั่ว
นี่ครับ กำลังเดินทางมา
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหม บอกให้ส่งไปทั้งหมดเลย ไอ้กล้องระดับอยู่หลังรถ
นี่ครับพนักงานขุดสระครับ
ดีครับลูกพี่
สวัสดีครับผม
พนักงานขุดคลองไส้ไก่ครับมาแล้วครับ
ไม่ยอมพาจอเอาจอบมา
ได้ได้ได้ขยายได้ขยายให้ยัง
โอ้โหเพียบเลย
ไอ้สามลูกเดียวอ่ะ ขยายยัง
อู้แม่กับเมียน เยอะมากเลยทีมงานนี้
เอาดินสอไก่นั่นมา ดินสอกะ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 อะไรนะ นี่เออนี่มีสเกลแล้วมีสเกลแล้วเอา
มาขยับเลยนะ
เอา
เหมือน สมัยแต่ก่อนนะครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ได้เอา
พากันไปเยอะๆอย่างเงี้ยไปเกี่ยวข้าวครับ
หนึ่งไร่มาไหม หนึ่งต่อสาม แสดงว่าพี่ก็ไม่ได้ปริ้นออกมาให้ใช่ไหม
ก็เราแบ่งกัน อันใหม่ใช่ไหม แป้งมีกันหนึ่งต่อหนึ่ง
อันเก่าอ่ะอันเก่าอยู่ไหม ไปไปเอามาเดี๋ยวเอามาเทียบกับไอ้หมุดเนี่ยเอามาเทียบ grid line ว่าเราใช้ grid line ตัวไหน
น่าจะเป็น
จะได้ไล่จาก grid line ไป
เด็กฝึกงานนะครับเพียบ
พี่จะใส่พี่จะใส่ A B C D E F G H I J K L แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าจะได้ grid line ของช่องนั้นแล้วก็จะวัดจากนี้เข้ามาแล้วจะปักหมุด
นะครับ คลองไส้ไก่กลับ
ในนี้มันจบอยู่ตรงไหนวะฉากมันอยู่ไหนวะ อย่าบอกนะว่าหลุดหายไปแล้ว
ตรงนี้เลยครับ
ไปเอากล้องลายกับขามาไม่งั้นก็ยิงฉากด้านใดด้านหนึ่งก่อนก็ได้เอาสัก
นี่ครับ หาระดับหาอะไรกันอยู่นะครับพี่น้อง
ลูกหนึ่งก่อน จะได้ตีฝั่งนี้ให้เขา
โอ้ผู้สาว
ไม่รู้ว่าหมุดหมุดลาย
ถ่ายลงเฟซนะครับ
ฉากอยู่ไหมอ่ะ
เต็มเลยครับ
ยูทูบเบอร์เจริญเลย ไม่ได้ยูทูบเบอร์เลย
ปลาอะไรพี่
ปาเจรา
ฮะ ปลาอะไรนะ <laughs> น่าจะปลากดนะครับ
เขาบอกว่าเลี้ยงเลี้ยงปลาอื่นไม่ได้น้ำมันลึก
อืม
พวกปลาพวก
สามสิบวิจะถึงไหม
พร้อมยัง
แต่เลี้ยงปลาได้แล้วนะนี่ น้ำออกแล้วครับ
บอกว่าถ้าน้ำน้ำมันลึกไงต้องเลี้ยงพวกปลาเนี่ย
ครับ
ตรงนั้นไอ้ตรงนั้นนี่เขาทำคลองตื้นเลี้ยงปลาหมอปลาหมอเทศ
อืม
แปลงขนาดหนึ่งไร่ ปลาหมอเทศเงินแสนเลยนะ
<laughs> โอ้เยอะนะครับ
ครับคลองยาวถึงนู่นเลย
อืม แกใส่หัวหารเนี่ยขึ้นมาเต็มเลย
ครั้งหนึ่งเป็นหลายร้อยโลอะพี่
อืม นะครับ ไม่รู้ว่าช่องอะไรนะครับ
เร็วนะพี่เนี่ยรอบเดียวจบเลย
<laughs> ผมเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เสร็จตั้งแต่ บ่ายสอง
นั่นแหละ
ไอ้นี่ ไอ้ตัวสีแดงที่บอกคือขอบนอกใช่ไหม
เห็นหัวหน้าผมถ่ายรูปให้ดูอยู่
ครับ
ตัวสีน้ำเงินคือขอบในใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หาลายไหนได้วะ นั่นไม่อยู่ พอจำได้ไหม จำได้หรือเปล่า ยังจำได้ไหม เดี๋ยวถ้าถ้ายังไงแมคโคร
นะครับ คนภาคนะครับ
หนึ่งไร่นะ หนึ่งต่อสาม ก็นี่หนึ่งต่อสามก็ถูกแล้ว
เวลาเขาคุยเป็นหนึ่งต่อสาม
เดี๋ยวอย่าไปเอาไอ้เรื่องพวกนี้อย่าเอาออก
นี่ครับ ช่างก็ทำงาน
เอานิ้งเอาตัวไส้ไก่ตัวใหญ่มาด้วย
วางแผนนะครับ
เอามานี่ก่อน
ว่า จะเอายังไงนะครับ อีกไม่นานก็จะเสร็จได้ขุดแล้วครับ
สองเมตร เอ่อ จากนี่
ตรงนี้ก็จะเปิดเป็นทางน้ำนะครับให้น้ำเข้ามา
แล้วสเปรย์อยู่หลังรถกระบะสีดำอ่ะ
สู่บ่อนะครับ ทีนี้ก็ทีมงานก็กำลัง วัดคลองไส้ไก่ให้นะครับ ร้อนมากครับวันนี้
ตั้งให้ได้นี่เด้อ เออ เอาให้แน่นก่อนเด้อ
แกล้งคนแก่
นี่นะครับ
เอาพี่จับให้ต่อมือเดียว
ระดับ
พอตบปั๊บพี่จะปล่อยมือด้านนี้
ระดับไม่ได้ครับ ต้องเอาลงอีกครับ
กรอบต่อดีกว่าเขาจับให้มา ไม่พี่เกฟิต
พี่อะตัวเบา
เกพี่ฟิต
เอา
โอ้ ไอ้นี่ชอบใช้แรงคนแก่
ตกสระ
ไปไกลเลย
จมมิดเลย
ยิ่งแต่
แกแกใครที่ไม่หน่อยเดี๋ยวคนจะตกน้ำ
ทำงานเบ่งแต่หน้าทำอย่างยกไม้มา
ระดับอยู่ข้างล่างเลย ต้องเดินเจาะเอาครับ
มิดพอดี
อ๋อ
ปิดเลย
ไปไปทำตัวนี้ก่อน
โอเค
ไปหา ไปหาลายก่อน ไปไปเขียน
เอา
ระยะก่อน
คนไม่เป็นนะ
แล้วร่มไม่ถือมาให้ต้นนะ ไม่สำคัญพอ อย่างนี้แหละเออ
มาแล้วมายัง
ไอไอไอนี่คือ
ทำการตากแดดครับก็ร้อนนิดนึง
เกินแล้วนะ
ไม่ว่าหลังนี้
เยอะมากเลย ตอนวัดที่แรกทำไม หลักอยู่ข้างบนนี่ วัดที่สองลงไปอีก
วัดสามครั้งมันก็ลงไปก้น กล้องคนละตัว
อืม
จริงนี้จริงวันที่เนี่ยจริงอยู่จออยู่เจอเลย
ครับสำหรับทริปนี้ก็ฝากติดตามช่องชูลูกอีสานด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วย เป็นกำลังใจให้กันครับเจอกันทริปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ